สบายดี
สบายด
สบายีดี
ทั้งแม่และสาสา
สาวสาเนาะ
โดย เฮาก็บ่ได้มาหาน้องเพิ่นก็
หลายมื้อหลายวันเลยเนาะ
หลายมื้อเลยเนาะ
แม่น
โดย
นี่เราก็ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะ
แม่น
โดย
เทื่อที่สองเนาะ
แม่นทั้ง
โดย
หลายเทื่อแล้ว
สะดวกกับสะพวงกันเนาะ
สาวมีกับสาวติ๋วกันเนาะ
เป็นได้เนาะกิน
โดย
สบายดีมาเยี่ยมมายามกัน
ข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินข้าวกินน้ำรู้บ่แม่
กินแล้ว
เพิ่นกินข้าวกับหยังเพิ่นน่ะ
เพิ่นน่ะกินข้าวกับไข่แต่เมื่อเช้ายังบ่ทันได้กินเพิ่น
โอ้ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่
ยัง
ทอดเอาบ่ไข่น่ะ
ต้มมา
ต้มเอาโอ
เพิ่นมั้กต้มดิ
เมื่อกี้นี่อันสติอันทั้งที่เฮามาเมื่อกี้นี่เพิ่นยิ้มเลยเมื่อกี้นี่เนาะ
กินไข่
ยิ้มอีกอยู่นะซาๆยินบ่
ยิ้มให้เบิ่ง FC เบิ่งเนาะ
แนมมาทางนี้อยู่ห่านยิ้มเนี่ย
ยิ้มได้ดิ
<laughs>
เพิ่นก็ฮู้อยู่เนาะห้องมาแนมมาพี่เพิ่นก็แนมมาพี่น้องเอ้ย
เพิ่นหากระตื่นบ่คือแบบสีชันคือนั่นคือเออหายตื่นนอนนอนอะหยังนอนเว้นเนาะว่าไง
หากระตื่น หากระตื่นนอน นอน
จื้ออยู่ว่าจุข่อยนี่
หาวนอนแล้ว
ฮะ
หา
เพิ่นกินยาบ่
หานอนเลย
กินแต่เมื่อเช้า
เออ
เขาว่ากินแต่ตอนเช้ากับตอนแลงแม่นบ่แม่
แม่น ตอนเช้ากับตอนแลง
หาเพิ่นยิ้มได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นยิ้มแล้ว
นี่เรายิ้มแล้วนะ
เพิ่นก็เว้าอยู่เนาะแต่ละมื้อนี่เพิ่นก็เว้านำแม่อยู่ว่า
เว้าก็เว้าเด็กหน่อยหั้นแหละ
โอ
สวยจะว่ามี
้
ยัง
หลายๆคนมาถ่ายว่าเพิ่นเว้าหันเว้านี่
บ่เว้าได้
มีแต่ยิ้มบ่
จะว่าอ้า จะว่านั่น
แบบนี้แหละ
จำนี่ตลอดบ่แม่
แม่ว่าปากนี่กว่าจักบาทนะ
อืม
เพิ่นก็บ่ปากบ่
โอ้ปากได้
ว่าง่ายก็เป็นช่วงเพิ่นอยากปากเนาะช่วงเพิ่นอยากปากนำก็ปากนำแม่ช่วงเพิ่นอยากอยู่เงียบผู้เดียวคือว่าเนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่ากับแม่นี่คือว่าเพิ่นเว้านำตลอดบ่แม่
เว้าอยู่
โอ
น่ะ
มันเจ้อกับมันบ่อยากเว้าก็เชยอยู่
อืม
บ่ได้เท่าอย่างนี้อย่างหันเพิ่นได้
เพิ่นบอกติคำหยาบอะติ
ถาม บอกแม่
เพิ่นบ่ได้ชวนไปซื้อขนมบ่เดี๋ยวนี้
บ่
<laughs> เพิ่นมีเสบียงขนมบ่หรือว่าแนวใดเพิ่นคือบ่ชวนไปเดี๋ยวนี้
แต่เก่าเพิ่นชวนบ่จะดิ
ชวนอยู่แต่เก่า
แม่นแต่เก่าเพิ่นสิชวนไป
เออเพิ่นชวนดิ เพิ่นชวนเพิ่นว่านี่ได้ทำอิฐน่ะ
อยากกินขนมกินหยังนั่นแหละ
เออ
แต่ก็อยากกินกระเด้ม
ไปชวนไปซื้อเนาะ
เพิ่นก็เว้าเนาะ
เดี๋ยวนี้นั่น จักว่าแม่บ่มีเงินหรอวะ
โอ้
บ่ชวนดิ
เพิ่นก็ฮู้อีกเนาะแม่
ตอนนั้นเพิ่นสิชวนเรื่อยได้ตอนเพิ่นมาซอยหลายได้เนาะตอนนั้น
เพิ่นเห็นเงินเนาะว่าง่ายอะเพิ่นอยากแค่นมแมวเพิ่นอยากนั่นแหละ
โดย
แม่น
เพิ่นก็สิชวนแม่ไป
แต่เฮาก็บ่ได้ซื้อเงินมาฝากเราเนาะ
ว่าไปชื่อกระเด้ม
เออ
โดย
อากาศก็ร้อนซับ
อากาศร้อนอ้าว
ว่าแม่ชื่อกระเด้มชื่อกระเด้มชื่อขนมอยู่หั่นแหละ
โอ้แต่เก่าฮะ
ชวนแม่เรื่อยๆ
แต่ช่วงนี้เพิ่นบ่ได้ค่อยอันชวนไปที่ช่วงติ
บ่ชวนได้เดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นฮู้เนาะว่าบ่มีเนาะเพิ่นก็รู้จักอีก
เมื่อแน่ว่าชวนไปเรื่อยแล้วก็มันเงินได้เลยว่ะ
อืมเพิ่นก็เข้าใจเนาะ อืมเพิ่นก็รู้อีกเด้เพิ่นก็
โอ้อยู่
อืม เว้าเพิ่นก็จักอีกเนาะ
เดี๋ยวถามว่ากินบ่นี่นั่นแกงหัว
เป็น โอ้เพิ่นเก่งหัว
บัดแล้วให้เพิ่นกินอยู่
อืม <laughs> อันแกล้งหัวนี่แกล้งหัวว่ากินบ่คือบ่กินติ <laughs> เพิ่นแกล้งหัวแต่ว่าเอาให้เพิ่นแล้วเพิ่นกินอยู่ติแม่ติ
จะแกล้งบ่เอาคือบ่เอาติ
อืม <laughs> อืมก็เพิ่นยังบ่ได้กินข้าวเนาะเดี๋ยวนี้ก็
ยังทันกินอยู่
จนค่ำแล้วเนาะเพิ่นยังบ่กินข้าวเพิ่นบ่อยากบ่หรือว่าจั่งใด
หากตื่นนอนแน่ไม่ทันได้กินข้าว
อืมเพิ่นนอนแต่โดนแล้วบ่
นอนก็แต่มาแต่ เฮือนบ่าวเชียงหน่อย
โอ
มาแต่ไปดินเพิ่น
้ ไปดินพุ่นบ่
ไปเนื้อว่าเชียงน้อยวะ
แม่
อืม
อ๋อคือว่าทั้งแม่กับว่าเชียงน้อยเป็นพี่น้องกัน
หัวแล้วเพิ่นก็ได้
เอาลูกเอื้อย
ลูกเอื้อยอ๋อลูกเอื้อยลูกน้องเนาะ
ไม่ได้แม่เพิ่นก็นั่งเตียง
อืมโดย
โอ้เป็นลูกเอ้ยลูกน้องกันเนาะเว้าง่ายๆกะโอ้โดย
แม่ เป็นลูกเอื้อย
ย่างไปบ่คือขี่รถ
ย่างเอา
เออเพิ่นอยากเพิ่นก็ไปบ่
ไปนำกัน มาเนี่ยก็นอนบัดนี้
เรานอนแล้วเนาะเพิ่น
ก็นอน
ตั้งเพิ่นอยากไปดินนี่บ่หรือว่าเจ้าพาไป
เอื้อยไปแล้วก็ชวนไป ไปดิไปเพิ่นก็ไป
อืมชวนไปดินติ
ไปดิ
เพื่อนลูกเพื่อนหลานเนาะ
โดย
ชวนไปดิ
อืม เจ้าบ่อยากกินข้าวบ่สาวๆสาวๆอยากบ่ข้าวน่ะ
ว่าน้ำข่อยนี่กว่าเนาะ
บ่
ว่าน้ำข่อยนี่จะคำ
จื้อบ่มามื้อน่ะจื้ออยู่บ่
เนาะ
เจ้าอยู่บ่
เอ้เดียวนี่นะ
จื้ออยู่บ่
มีไผแน่มีแต่ผู้แบบ
จื้ออยู่ว่าเนาะ
เดี๋ยวบ่เบิ่งรถไฟนะเดียว
ยาบ่ดอก
เบิ่งนอกเพิ่น
อยากบ่ดอกแม่เอ้ย
เห็นบ่
อืม ถามหยอกเพิ่นซื่อๆนะว่าเพิ่นจื้อบ่หั้นนะเพิ่นยิ้มอยู่เด้
เนาะ
ยิ้มเลยเด้ จื้ออยู่เพิ่นก็
เพิ่นจื้ออยู่บ่จักเนาะ
เนาะ
ปากเด็กว่าบ่ปากสักบาทนะ
อืม เฮ้
เนาะจะเป็นคือผู้ป่าน้ำเฮาเนาะ
คนใดมาเพิ่นก็บ่ได้ปากบ่ได้เว้านำบ่แม่โอ
บ่ปากนะ
บุญมื้อนั้นเพิ่นไปเที่ยวอยู่บ่ไปเลาะ
้
ไป
อยู่อ๋อ อ่ะเพิ่นชวนไปบ่คือแม่พาไป
สองลูก ชวนไป
อ่ะเพิ่นคือจักว่ามีบุญเนี่ย
มีได้นอนลูกหลานไปแซ่กะเก็บเสียบังเด้อเด้ออกอยู่
เออว่า ให้ลูกหลานไปบุญเนาะ ว่าเพิ่นอยากไปเพิ่นชวนบ่
เพิ่นแบบ
ชวนไป มาลูกหนึ่งแล้วก็ลูกสองชวนไปอีก
อืม
โอ้
รอบสามมันจะไปอีกแม่ว่าเมื่อยแล้วอ่ะ
สามรอบติ
กลางคืนว่าคือกลางเว้นไป
เนาะ กลางคืน
ได้เนาะหลายรอบ
พอแล้วอ่ะเมื่อยแล้วอ่ะ
อ้าวบัดตอนมาบัดชวนมาว่าจังใดหรือว่าจั่งใด
ไม่ได้ชวนมาแม่นะชวนมา
โอ้เจ้าพามาแบบนี้เพิ่นชวนไปอีก
พาเราทัวร์เลยเนาะ
ชวนไป
อืม ชวนไปอีกแล้วก็มาติ
ดินยังบ่พอใจเพิ่นนะว่า
อืม
แม่ผันเมื่อยเนาะ
เวลาไปบุญเทื่อเพิ่นอยากกินให้กินนี่เพิ่นสิได้บอกว่า
แม่เพิ่นเมื่อย
บ่กินนะ
มีแต่ย่าง
ย่างเลาะเนาะ
ลงไปลงมา
ย่างรอไปซิ จ้าสิชื่อหยังไห้ก็บ่กินนะ
โอ
คือว่าได้ที่แม่ซื้อให้ก็คือว่าได้เฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยากหยังเนาะ
้
บ่กินนะ
ซื้อให้มาซื้อคือว่าได้บ่กินคือว่านี่แหละ
คำมาแม่ก็นอนนั่นบ่บ่นอนเจ้าน่ะ
บ่กิน นอนนี่แหละนอนนำกันนี่แหละ
เออสองคนบ่
สามกับหลานน้อย
เออบ่ได้ขึ้นนอนเทิงติ
มีแต่อ้ายเพิ่นสินอนเทิง
อืมแต่นอนรุมเนาะ
สิงอขึ้น
แม่นเลย
แม่นได้ขี้งอ
นอนตาราง
สูง
ขึ้นขี้งอลงเนาะ
สบาย
อืม
มันสูงสิงอขึ้นสิงอลง
เที่ยวไปเที่ยวมาผัดลำบากยากอีกเนาะ
แม่น
ก็คือตะกี้ก็ แต่คือตะกี้ก็ แบบว่านอนอยู่ในตารางตลอดบ่บ่ได้ขึ้นนอนเทิงเลยบ่
ไปเฮือนบ่ได้ขึ้นไปเฮือน
อืมมีแต่อยู่ตารางส่วนหลายเนาะ
ตาราง
เจ้าก็นอนในนี่สามคนติ
แม่น
มุ้งขึ้นหน่อยแท้ละกุ้มอยู่บ่
เบิดอยู่ได้
อันทั่วอยู่บ่น่ะ
เบิดอยู่
เบิดบ่
อ๋อขึ้นหน่อยแท้จ้ะ
บ้านเฮากลางมันก็กว้างอยู่
เออ
แล้วก็ปูสาดแล้วตินอนติ
สาดนั่นแหละ มาผ่าแล้วมาปู
อืม หลานน้อยเพิ่นไปไสซะมื้อนี้คือบ่เห็น
เด้ขี่รถ
อยู่นอก
อยู่นอก
เต็ก
บ่
บ่
อยู่นอกพุ่นเด้
ขี่รถอยู่
อืม
เพิ่นก็เว้าอยู่บ่นำหลานน้อยเพิ่นน่ะ
พอได้ปากมันจักคน
โอ้อยู่เพิ่น
ผู้อ้ายมันยังเป็นได้เป็นได้หยังเดียวเบิ่งซื่อหัวใจซื่อ
โอ้ อย่าว่าแต่อันจุเฮาเนาะ
ปาก
แม่นเพื่อนเดียวลูกหลาน
ครอบครัว
แม่น
ยังบ่ปากนำเนาะ
เดียวกันเนาะ
ปากและ
แม่น
ยังบ่
หลานน้อยนั้นบ่ได้ปากสักคนได้
เพิ่นเว้าแต่นำเจ้าเนาะแม่เนาะผู้เดียวเจ้านะ
แม่น พอแต่นั้นแม่
เวลาเพิ่นสิเว้านั่นนี่บ่ได้มีไผบ่บ่ได้มี
มี
เออ
มีคนก็เว้าบ่พอเพิ่นจะเว้านำเจ้าน่ะ
เว้า
โอ
มีคน้ก็ว่าคันบัดเพิ่นจะเว้า
เว้าเป็นช่วงเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากเว้า
แบบว่าง่ายก็
ก็ง่ายก็แนวว่าตัวที่เพิ่น
แม่น
แม่น
ต้องการอยากพูดออกมาเนาะ
แม่น
แม่นเพิ่นก็สิบอกแต่แม่นำเนาะ
แม่น
แล้วโอ้ยปากดีกว่าว่ะ
เนาะ
บ่ปากจังดีดอก
มานี่ยังบ่ได้เคยเห็นดาวป่ายนำจักเทื่อเนาะ
แม่น
อย่าให้ปากอีเด้บ่ปากจังบาดว่ะ
บ่ปะ
<laughs> แต่กึมนะ
เพิ่ นเว้านี่เพิ่นก็ เสียงเพิ่นดังอยู่บ่เพิ่นเว้านำเจ้านี่
กำลังบ่ได้
โอ้
ก็ค่อยๆนะ
เฮาก็บ่เคยได้ยินเสียงปากเพิ่นจักเทื่อเนาะเฮาก็เลยอยากรู้ว่าเพิ่นเว้าดังบ่คือค่อยบ่นำแม่นะ
ค่อยๆเว้า
แม่น
โอ้เพิ่นก็ปากธรรมดาค่อยๆได้เนาะแม่เนาะ
ธรรมดานี่แหละ
อืม
เว้าแจ้งอยู่พ่อนะคะ
อืม
บ่อยากปาก
ก็คือตอนตะกี้อยู่บ่ตะกี้เพิ่นก็เว้าเสียงดังปากแบบ
แต่ก่อนแต่ท่านเป็นอย่างนั้น เสียงหลังปากนะ
โอ้ หากช่วงที่เพิ่นเป็นแฮงๆตอนนั้นเพิ่นบ่ได้เว้านำไผเลยเด้เนาะ
จากเพิ่น บ่ปากนำไผ
ช่วงนี้ได้เพิ่นกลับมาเว้านำแม่แล้วเนาะอืม
แม่น ช่วงเป็นนักนั้นแม่ก็ยังบ่ได้ปากนำ
อืมเพิ่นบ่เว้านำไผเลยเนาะ
เป็น สิเบิดปีเพิ่นแหละบ่ยินว่าเสียงปาก
โอ้
กินข้าวกินน้ำบ่ได้ฮู้หยังเลย
บ่จักหยังเลยเนาะ จักกินจักบ่กินเนาะบ่จักเลยเนาะ ว่าจั่งใดเนาะ เนาะ เพิ่นก็บ่ได้อยากข้าวแล้วบ่สาวๆฮะเจ้าคือกินข้าวค่ำแท้
บ่ายสองเลยเนาะเพิ่นยังบ่กินอ่ยู่
แม น เจ้าคือบ่กินข้าวนะ
เพิ่นกินขนมได้ต
โอ้กินขนม เจ้าพอแล้วซะ
อนมาแล้วเพิ่นเอาขนมให้แล้ว
เพิ่นกินแต่ว่ายานะ
กินแต่เช้ายา
ตอนเที่ยงบ่ได้กินติ
บ่ได้กินกินตอนแลง
สองเทื่อเด้เนาะเพิ่นให้กิน
สองคาบ
คือว่ามาอยู่เฮือนแบบที่หลายมื้อเพิ่นก็บ่ได้ว่าอยากไปนาไปหยังบ่
อยากไปได้
อ๋อ
เพิ่นเว้าบ่
อ๋อ
โอ
เอ้
เพิ่
เพิ่น
อ
นก็เนาะ
นะ
แล้วแม่ตอบเพิ่นว่าได้เวลาเพิ่นถามเพิ่นอยากไปนา
อาการเพิ่นก็ดีขึ้นอยู่
ก็เพิ่นได้ว่า ไปแม่ไปนาไปนอนนาเพิ่น
เพิ่นเว้า
ไปนอน
อืม
อันใด
นาอยู่บ่เมื่อยบ่นอนนาว่ะ
โอ
หากะมานี่ว่ะ
้ เพิ่นเว้าหั่นติ
ชวนแม่ไปนอนนาได้
ไปยังนาน่ะฮ้อนแดดเนาะมีพัดลม
ไปลงก็บ่มีน้ำอาบมันหยังก็บ่
ร้อนเด้
อ่า
มีแล้วเนาะ
อยู่เรือนนี่ได้สะดวกสบายเนาะ
ใช่น้ำใช่หยังก็ยากลำบากเนาะ
เพิ่นสิหยมได้มันเกาะกัน
แม่นแล้วเนาะ บ่สิยุ่มได้
อยู่เฮือนมันสบายอยู่เฮือน
อยู่น้ำอยู่ในอีกติไปนาพุ่นเนาะ
แม่น
แดดอีอากาศร้อนสิเนาะ ยังเมื่อยเลยโยมน้ำ
อยู่เฮือนน่ะสบาย น้ำก็ไหลออกมาโลด
แม่น
อ้าว
เออเพิ่นก็ชวนเจ้าไปนาอยู่ติ
ชวน
ของปกติตั้งแต่เพิ่นทันได้เป็นหยังก็อยู่แต่ไร่แต่นาเนาะแม่เนาะ
กินได้9 ปีเหรอ
ป้า
อยู่นาน่ะ
แล้ว
โดนเติบเนาะ
เป็นนะ9 ปี
9 ปีเลย
9 ปีแล้วเป็น
9 ปีปีนี้
ปีนี้แหละ
ต่างอยู่บ่แต่เพิ่นเป็นแต่ท่านได้กินยากับตอนกินยาต่างกันอยู่บ่
9 ปี ตอนให้ได้กินยานั่นโอ้ยจมลุกจมนั่งเนาะ
เวลาอยู่เถียงนานี่ล่างตะลิ่งเพิ่นก็ลงอยู่บ่หรือว่าอยู่เทิงเถียง
แม่น
อยู่เทิงเถียง
ลงบ่ได้เลยเนาะ
ลงไปลงกะ
เอ้าทางแม่แล้วบ่อย่าจมลูกจมนั่งแล้วว่ะ
จมลง
จมลุกจมนั่งเด้คืออันเพิ่นเจ้าอันน่ะอยู่นาบ่อันเก้าปีน่ะหรือว่าน้องสาวเพิ่นเป็นได้เก้าปีแล้วบ่แม่หรือว่า
อ๋อ
อยู่นะ
แนวใด โอ้ คือว่าอยู่นา
อ๋อทางแม่เพิ่นนั่นนอนนาน่ะได้เก้าปีเนาะ
แม่ไม่ได้เข้ามานอนบ้าน
เออเว้าง่ายก็อยู่แต่ไร่อยู่นาเนาะแม้ว่ามีเวียกมีงานจึงเข้ามา
อยู่นะ เข้ามาเด็กหน่อยค่ะ
โอ
อ๋อ
มาส่งแต่หลานน้อยไปโรงเรียนลกออกนะ
้
ย่างบ่
ย่าง
เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
เที่ยว
ก็บ่ได้ค่อยแบบว่าออกเข้ามาบ้านปานใดนะเนาะแม่เนาะแม่ก็ได้
แม่ไม่ได้เข้าไม่ได้สึกเข้ามาหรอก
มีแต่มีบุญมีศีลก็จั่งเข้ามาเนาะ
แม่น
มีงานดองงานหยังจั่งมา
เข้ามาถ้าเดียวก็ ออกไปอีกอยู่หน้าแหละ
อืม ส่วนหลายก็อยู่นานะเป็นหลักเนาะ
แม่น
อืม
หาอยู่หากินได้อยู่นา
มันสบายเนาะ
สบาย
อันนี้เพิ่นอยู่เรือนเพิ่นจักสิไปหาไสเนาะแม่
อยู่เพื่อนเสียแต่เงินซื้อกิน
เพราะว่า บ่ได้หาหยังเนาะแม่เนาะ
แม่น
บ้านเราก็สิได้หาสิได้ไปหาไสมีแต่เรือนคนเนาะอยู่แถวบ้านนี่ก็
แม่น แต่ก้าวในตลาดนั่นนั่น สองเทื่อไปที่หนึ่ง มานี่น่ะไปกลับคือเทื่อหมูไปก็ไม่ได้กินว่ะ
อืม อืม
ไปซื้อ <laughs> ซื้อได้กิน
แม่นเด้อ
คือว่านอนกลางค่ำกลางคืนนี่เวลาเพิ่นปวดหนักหรือว่าปวดร้าวเพิ่นก็ปลุกบ่
ปุ๊บ
ปลุกห้องแม่ได้เนาะ
ห้องอยู่เดี๋ยวนี้นะ
อืม
แต่อยู่หน้าเนอะเว้ย
ขอเนี่ยนำว่าเงียบก็บ่อนเนาะ
แม่
อืม
เว้าง่าย
บ่จะขี่จะเหี่ยวนะตอนนี้นะทับบอลเลย
อยู่กับบ่อนนะเนาะบอกง่าย เนี่ยนี่คือว่าได้ใครแน่เนาะเพิ่นจักเอิ้นแบบปลุกแม่ปลุกหยังเวลาเพิ่นปวดหนักบ่ทายเบาบ่
ตายได้แม่ก็พอนะหนึ่งแล้วตึกแล้ว
เออ
อืม
เวลาเพิ่
ฟังกว่าฝนนะว่าเก้าปีเนาะ
นทายนักเด้
แต่อยู่หน้าน่ะบ่
อยู่นะ
เก้าปีอะ
อืม
เจ้าโจมไปเลย
เก้าปีนอนนาบ่ละวัน
แม่นเจ้าไปเรียนนอนหน้าทางแม่
เก้าปีแล้วสิ9
นอนนะ
ปีแล้วจะนอนนาน
จะได้เข้ามาพี่เนาะปีที่เก้าจะได้เข้ามา
แบบว่า แม่น
น้อยๆนี่
บ้าน
เจนใหญ่น่ะ
อืม
หากระเขามานอน หมด2 เดือนปลายแล้ว
นอนหน้านั่นปลูกกันปลูกหนีบ่
ไอ้เฮ็ดไปสร้างเฮ็ดพักหญ้าเด็กหน่อยซื้อ
เออ
บ่ได้กิน บ่ได้เฮ็ดหยัง
เอาไงเขาเคยอยู่หน้าเลยเนาะ สถานที่เขาเคยอยู่เลย
เคยอยู่นะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แน่นอนแม่เนาะเลี้ยงบ่ไก่
ไก่ไก่ก็ลำเด็กหน่อยนะไก่
อืม
เที่ยงกับพ่อแย่งเนาะบ่ถือว่าหลายเนาะ
โอ้พ่อสิเลี้ยงหลายแล้ว
อืม เราประเทศยังบ่นี่เฮ็ดยังบ่นี่ เฮ็ดยังผมเขาตาจะว่าซะ
เป็นยังไงนะ
ผมพัดเขาตาว่า
บ่น้ำข่อยจะกวนเนาะคำหนึ่ง
ว่าน้ำข่อยน่ะกลัวพร้อมข่อยมีแฮงมาหาเจ้านี่ เจ้าว่าน้ำข่อยก็มีแฮงอยู่แล้วข่อยก็
มาแต่เธอบ่ได้ยินเสียงดิ
มาแต่เทื่อได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงเจ้าหวานหนึ่งนี่โอ้
เวลาอาบน้ำในทั้งแม่บ่อาบให้คือเพิ่นอาบเอง
ปากมือปากมือ แม่ได้
เออ
บัด ป้าให้อาบเองผัดแบบว่าบ่อายนะ
เออ
แม่ก็กลับนำ
คือว่าแล้วเฮาอาบให้กับนุ่งสิ้นนุ่งแพรเนาะ
แม่
คือว่าเพิ่นอาบเองคือว่าแล้วเนาะเสื้อแพรก็แก้คือว่าแล้ว
ตามภาษาเพิ่นเด้อเนาะ
ว่าง่ายก็บ่จักอายเนาะ
บ่จัก
อืม
มีแต่แม่เนี่ยเคยอันหยัง
อายนะ แม่
บัวระวัดดูแลเอาเนาะ อาบน้ำก็นุ่งสิ้นนุ่งแพรเขียนสิ่งเขียนหยัง
แม่นะ คันสิป้าให้อาบเองก็
เก้าปีมันก็ละว่าเลยเนาะป้า
อืม
ยอมใจแล้วนะเก้าปี
ก็ถือว่าแม่ก็
เนาะ
คันสิป้าให้อาบเองอะแบบว่า สิมานุ่งหยังออกมาเลยเนาะ
โอ้
โอ้
แม่นแล้วเนาะ
แม่ก็อยากอายนี่แม่กับเขา
อืมก็ต้องเผาเพิ่นตลอดเนาะ
แม่เผานุ่งฉินนุ่งเสือให้
อาบแล้วก็คือว่าตุ่มแพเพิ่นก็ออกมานำกันนะเนาะ
แม่
ก็คือว่าสิให้เพิ่นอาบผู้เดียวนะคือว่าออกมาก็แบบว่า <laughs> เพิ่นบ่ได้สนใจน้ำผาน้ำแพนะเนาะแม่เนาะ
บ่สนได้มันจักอายแล้วยังบ่ทันจักอาย
เพิ่นเป็นอันแฮงเติบเด้เนาะเพิ่นก็บ่จักว่าอายว่าหยังเลยนะ
อืม มีแต่แม่ได้ปัวระวัดเอา
อืม
อาใครแต่ว่าเพิ่นเข้าไปอาบเองเพิ่น
เพิ่น
เวลาเพิ่นสิถ่ายหยังเฮาเฮ็ดให้เพิ่น
อืม
อืม
แต่ช่วงนี้นั่นคือยังได้อาบน้ำเพิ่นคือเก่าบ่แม่
จังอาบ เอง อาบ
โอ้ อาบอยู่เนาะช่วงนี้ก็
อาบนุ่งฉินนุ่งเสื้อให้เพิ่นแหละ
อืม ก็อันอนามัยเพิ่นคือเก่าแหล้วเนาะมีแต่แม่แหล้วเนาะ
เจ้า เจ้า
ดูแลเพิ่น แล้วเพิ่นจึงว่ามีหยังก็เว้าแต่นำเจ้าเนาะ
แม่
อืมหากกันยังดีอยู่เพิ่นยังเจ้าถูเมื่อยอยู่เนาะ
อืม
ว่าแม่นะเพิ่นก็ห้องแม่ที่ห้องเจ้าติ
ห้องแม่
โอ้
พ่อเพิ่นเคยห้องอยู่บ่
พ่อน่ะยังบ่ได้ปากนำพ่อเทื่อ
โอ้
พอแล้วก็มาแล้วก็ถามอยู่มาถามบ่ตก
ตอบบ่ปากบ่
บ่ปากเลย
อืม
พ่อเขามาเยี่ยมอยู่บ่
เขามาอยู่
แต่บ่ปากนำ
บ่ปาก
อืมตั้งแต่ตอนตะกี้ก็คือเว้านำปกติเนาะนำไผก็เนาะแต่ถ้าน่ะเป็นน่ะอืม
เว้าเบิด แต่ตอนนั้นน่ะเว้าเบิด
ตอนนี้ก็เป็น 9 ปีแล้วเนาะ
ไปตอนเพิ่นหา น้องหาลำมาเด้ไปกับ
นักเติบ
โอ้
หมู่ ไปจักเบิดว่าหยังกะ
โดย
เพิ่นนี่บ่
ปากกับหมู่นะ
เพิ่นนี่บ่
แม่นแหละ
เออเพิ่นเคยฮ้องเพลงฮ้องหยัง
ฮ้องเพลงในตอนเพิ่น เริ่มสิเป็นชีวิตนี่
อืมแบบมีงานหยังเพิ่นไปบ่ตามเสียงตู้เสียงหยัง
แม่ ไปแม่แนะนำนะ
โอ้ตะกี้เห็นที่แม่ แต่ตอนเพิ่นยังบ่ได้เป็นหยังเนาะเว้า
มักม่วนเนาะเพิ่นก็
เฒ่าเพิ่นแล้วเฒ่า
ง่ายกะ
เพิ่นเลิกเทคเลิกหยังเพิ่นแล้วมานอน
อืม
ทางแม่ก็เผาเห็นได้เนาะ
ตะกี้นะ เอาเพิ่นแล้ว
เพิ่นก็ได้ฮ้องอยู่บ่เพลงเพิ่นก็ให้ฮ้องอยู่บ่
ห้องอยู่ ห้องเพลงห้องหยัง
อืมเพิ่นก็ติ เออก็ถือว่า
แต่วันนี้ยังบ่ยักหยังเลยบัด ยังบ่เรื่อง
ตะกี้ก็เพิ่นมักม่วนนะเนาะว่าง่ายกันเนาะ
แม่นมักม่วน
คือว่าแล้วเพิ่นกำลังเป็นผู้แสบผู้สาวตอนนั้นเนาะกำลังขึ้นใหม่
แม่
เพิ่นก็ไปกับหมู่กับพวกเพิ่นก็บ่ได้ ว่าเป็นนักถึงคือปานนี้เนาะแม่เนาะ อืม
จบเลย
เพิ่นก็ได้
มาทางใดทางเงาทางสติ
โดยเฮาก็ได้โอ้ได้ร่วมกับน้องสาเนาะหรือว่าแม่น้องสา
กับแม่เพิ่นเนาะ
โดย
นี่เราก็มาเยี่ยมยามเพิ่นเนาะ
หลายนาทีแล้วเนาะ
โดย
โดย อ่า
มื้อหน้ามื้อในพุ่นแหล้วจะมาลิ้นมานำอีก
โดย
มาลิ้นมาหัวนำเพิ่นอีก
สิได้มาหาเยี่ยมมา
พาเพิ่นมา
มาเถอะหน้า
ยามน้องเพิ่
เยี่ยม
เว้าให้
นใหม่เนาะ
ยามว่า
ได้เด้อมาเถอะหน้าเด้อ
โดย
มาให้ยินเสียงได้บัดไหนเนาะ
เนาะมาได้ยินเสียงเด้
บ่แม่นว่ามาให้ชุมข่อยนั่งเบิ่งเจ้าสิได้ให้เจ้าต้องปากต้องชุมข่อยได้บ่นี่ให้แต่ข่อยถาม
ได้ยินบ่ ได้ยินบ่สาวสา
อืม
ว่าน้ำข่อยนั่นก็จักบาทเขาข่อยมีแฮง
ว่าจะค่ำเนาะ
มาเถอะหน้าให้เว้าเด้อเนาะ
มาแต่นั่งซื่อๆว่าแต่ชุมข่อยถาม
แน่มันอยู่หาแน่มันอยู่ทางพี่น่ะ
แม่มา
เพิ่นก็ฮู้อยู่ได้
เออ
เนาะ
เพิ่นจักอยู่พี่น้องเอ้ย
สิเมื่อยเด้อบัดนี้เด้อ
โดยสิเมื่อปะ
ยินบ่
เมื่อป้าแน่บัดนี้บ่
ได้บัด
สิเมื่อป้าเด้อเด้อ
เว้านำ
อืมยิ้มอยู่ได้เพิ่
งานยิ้มเลย
แล้วก็ฮู้สึกอยู่ให้เนาะยิ้มใช่ได้
นก็เนาะ แม่น
บ่เว้านำน่ะสิเมื่อป้าแล้วบาดนี่ อ่ะจังใดกันเนาะ
เออที่ข่อยเว้าสิ
ป่านึกว่าจักบาทโตป่า
แม่น เนาะ
เนาะ
แม่น
ป้าดีแล้ววันนั้น
โดยอะ สบายดีเด้อแม่เด้อ
ปากเป็นนี่ว่าปากเป็นปาก
สบายดีเด้
โดยสบายดีเด้อ
ให้
อแม่
สบายดีแม่
แม่
สบายดีสบาย
สบายดีสบายด
โดย
ดี
ี